จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะรับได้หรือไม่ โอ้ยมันเหมือนมีแสงอะไรอยู่อะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จูบที่เพียงหนึ่งครั้งนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับโอ้ย1,090ผมไม่ได้ไลฟ์ IG นานมากนะ สวัสดีครับวันนี้ก็ทั้งวันเลยเนาะ ตึงก็ได้นานแค่ไหนกัน ฉันรักที่ฉันมีให้เธอน้องบุญสวัสดี จะจูบได้เพียงหนึ่งครั้ง สวัสดีครับผมสวัสดี 1,000 กว่าคนที่เข้ามานะครับดึกแล้วก็ยังไม่นอน นะครับผม คิดถึงทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็ทั้งวันนะครับผมทำงานทั้งวัน ผมมาวันนี้อยากจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะครับผม Oh yeah this is love เออว่ะจะปิวหรือเปล่าวะปิดดีกว่าปิดไม่เอาลืมไปนะว่าแบบ นี่คือ IG นะครับผม ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเราไม่เปิดเพลงแล้วกันก็ สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับผมก็อยากจะบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ ตั้งแต่เช้าเนาะวันนี้ก็มีรายการสดหลายรายการนะครับผมวันนี้ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็สนุกจริงๆคุยด้วยได้ไหมครับพี่ชายพี่อู๋สวัสดีเรามาไลฟ์ด้วยกันไหม เข้ามาคุย IG กันหน่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับผม วันนี้หล่อมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ แวะมาทักทายครับน่ารักว่ะ น่ารักที่สุดเป็นกำลังใจให้เราโรนะครับวันนี้เก่งมากเลยขอบคุณมากเลยครับ ก็วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะต่อให้วันนี้รู้สึกว่าเราจะทำงานเยอะแต่ก็ happy แล้ว happy จริงๆนะครับผมก็จริงๆวันนี้ก็ได้ของจากแฟนคลับมาเต็มเลยนะครับผมพรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์ แกะของขวัญนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มนี้นะเพราะว่าเราอยากไลฟ์ไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยนะครับผมแล้วก็กลัวบินไง <laughs> แล้วก็กลัวบินไง ก็อาจเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับผมว่าผมจะมาไลฟ์ในช่องทางไหนนะ ก็เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ใน Twitter นะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับ วันนี้หล่อมากขอบคุณมากเลยครับ โอ้ยมีน้องบุญมา โอเคสวัสดีครับพี่พลอยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคน เก่งนะพี่ตาอู่ทั้งรถเลยครับขอบคุณมากเลยครับก็ไปเพิ่งไปเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์ EFM Fandom มานะครับผม นะ คุณทอยสวัสดีนี่มันคุณทอยเซเว่นเนี่ย Seven Star นะผม อ้าวทำไมน้องบุญมาไม่ได้เนี่ยน้องบุญขอมาเนี่ย accept แล้วเนี่ย บุญพี่กดรับน้องบุญแล้วนะ พี่ตาอูกับหนูเก่งมากๆเลยขอบคุณครับไลฟ์สนุกมากๆเลยใช่ต้องขอบคุณพี่ดาวกับพี่แนนด้วยนะที่แบบว่า วันนี้คือทำให้มันสนุกมากจริงๆแล้วอะไรมันคือเส้นไฟตรงนี้เนี่ย มันมาจากไหนวะ หรือว่าโทรศัพท์ผมเจ๊งวะ <laughs> หวักลีน้องออโลหวักลีหวักลี ไม่ได้อยู่กับพี่อู๋ครับแยกย้ายกลับบ้านไปนอนนะครับผม วิ่งงานทั้งวันเลยใช่วันนี้วิ่งงานทั้งวันเลยครับผมลุยงานจริงๆบุญพี่กดรับแล้วทำไมไม่ขึ้นน่ะ อันยอง หลอดไฟข้างบนหรือเปล่าอ๋อ <laughs> มันคือหลอดไฟข้างบนเอ้ยพี่มิกสวัสดีครับพี่มิกสวัสดี โอ้ยหลอนไปหมดแล้วเนี่ย บ่นไปหมดไง แสงแห่งธรรมเลย รับรู้ได้ใจไง เหนื่อยไหมกดก่อนนะ ก็ พี่กดแล้วนะน้องบุญพี่กดจริงๆมันไม่ได้จริงๆว่ะ พักผ่อนเยอะๆนะทำไมยังไม่นอนเพิ่งไปทำงานมาครับเพิ่งไปทำงานมาเลยเพิ่งกลับมาเลยเนี่ย ก็นี่เห็นไหมชุดทุกอย่างยังแบบว่ากับกล่องข้างหลังทุกคนดูสิ กล่องข้างหลังคือแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนะเยอะมากจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์แกะของขวัญกันนะครับผม มาเล่าความน่ารัก ครับผมถ้าสมมติมาในนี้แล้วแบบว่าเปิดเพลงได้แล้วไม่บินนะ ก็อยากมาในนี้เหมือนกัน เราทานอะไรยังทานมาแล้วครับผมขอบคุณ food support วันนี้นะครับผมสำหรับ หลายอย่างมีหลายอย่างมากวันนี้ก็เห็นในแล้วนะที่ผมลง IG ไปพี่อู๋ก็ถ่ายแท็กผมมาแล้วแบบกินกันแบบสนั่นหวั่นไหวสุดๆนะครับ เป็นผู้มีบุญเลยมีแสงแห่งธรรม โอเคก็วันนี้ก็ ขออนุญาตไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับการ support ขอบคุณอีกรอบขอบคุณหลายรอบแล้ว ดีงับดีงับชุดขาวพราวเสน่ห์ครับผมฮัลโหล ยิ่งนานมันยิ่งหล่อขึ้นขอบคุณครับ ก็ enjoy eating ฝันดีนะครับทุกคนวันนี้ก็พักผ่อนกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ทำงานมาวันนี้วันอะไรวะ วันนี้น่าเป็นวันศุกร์ปะ วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์และวันหยุดนะครับผม จะได้หยุดทำงานนะครับผมเรามาสวัสดีคุณนิวตัน ฝันดีนะครับทุกคนอาบน้ำพักผ่อนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่ง มาส่งผมด้วยแล้วก็ใครที่ยังทำงานอยู่แล้วยังไม่อาบน้ำนะผมไปอาบน้ำได้แล้วนะครับผม พักผ่อนเยอะๆนะครับผม เบิร์บเบิร์บครับเบิร์บเบิร์บ พี่โน้ตสวัสดีครับ ฝันดีนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับกับไลฟ์แกะของขวัญแกะของวัน fan meet นะครับ First Date Private Party สำหรับวันนี้ครับบ๊ายบาย ใครรอหนึ่งทีจุ๊บ แอบเปิดนิดนึงแอบเปิดเพลงนิดนึง
ในใจฉันมีอะไรมากมาย
อยากจะพูดได้เห็นหัวใจที่ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ แต่ไม่รู้จะเทียบยังไง เดี๋ยวเต้นท่อนแรปแป๊บหนึ่งแล้วก็บินก็ช่างมันเลย
ก็ใกล้เคียงความรักในใจ
น้อยไป
เวลามัน
น้อยไป
ไม่พอที่ฉัน ส่งใจ ที่ก็ได้เพียงครั้ง ก็ได้กันแรงกัน ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ แต่จูบได้เพียงหนึ่งครั้ง
ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน
ใจตอนที่เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดกาล
No เธอนั้นเป็นโลกทั้งใบตอนนี้เธอได้ยินไหมว่ามันน่ารักดีฉันขอเวลา I just for a while ให้ฉัน everything I do my thing ทุกวันนาที the time go now
แค่ในใจ
บายนะทุกคนฝันดีครับ จบเพลงจบเพลงจบเพลง
มองไม่มองที่เราไม่เคยโกหกถ้าจะมีโอกาสรักที่ก็เธอไกล เวลามันนิดน้อยไป ไม่พอให้ฉัน
สนใจ เธอ
จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง
จะกอดอีกเพียงหนึ่งครั้ง
กอดได้นานแค่ไหนกัน
ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน
เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอรู้
ถึงรักที่มีเธอ รู้ถึงรักที่มีเธอ
ใจสอนให้
ให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป Ooh, oh, yeah. Whoa, oh, oh, whoa, whoa, oh, oh, whoa, whoa, oh, oh, whoa.
มันน้อยไป และมันยิ่งน้อยไป ไม่พอให้ฉันสงสัย เธอ จะกอดได้เพียงหนึ่งครั้ง ต้องกอดได้นานแค่ไหนกัน
ให้เธอรู้ถึงรักที่ฉันมีให้เธอ
หัวใจ จะไม่นานแค่ไหนกัน ที่ใจทำให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป ในใจฉันมีอะไรมากมาย This is love จะไม่นานแค่ไหนกัน ที่ใจทำให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวของฉันคือรักตลอดไป
บ๊ายบาย Good night อยู่จนจบเพลง บ๊ายบายครับ